สวัสดีค่ะ ราศีเมถุน ลัคนาเมถุน หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน คลิปนี้จะมาอัปเดตแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ให้กับคุณนะคะ สำหรับท่านใดที่ยังไม่ทราบเกี่ยวกับรายละเอียดของราศีของคุณสามารถกดเข้าไปดูได้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ ราศีเมถุนนะคะ Knight of Wands คุณอาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับการเดินทางติดต่อสื่อสารแบบนี้ได้ด้วยนะคะ หรือไม่ก็คุณเป็นนักผจญภัยค่ะ ชอบท่องเที่ยว รักการผจญภัยนั่นเองนะคะ ไม่กลัวความลำบากค่ะ มีเรื่องราวที่คุณจะต้อง move on ถึงแม้ว่า หนทางที่ไปมันอาจจะไม่ได้ราบเรียบก็ตามนะคะ แต่ว่า กายใจของคุณพร้อม และก็ลุยที่จะต่อสู้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีค่ะ ช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ อาจจะเหนื่อยทั้งหน้าที่การงานด้วย เหนื่อยทั้งเรื่องของ หัวใจด้วยแบบนี้ก็ได้ค่ะ แต่คุณเป็นนักต่อสู้นะคะ แม่หมอรู้สึกว่าคุณตัดความรำคาญใจออกไป ความรักที่ไม่ได้ดั่งใจหรือแม้กระทั่งคนรอบข้าง การสูญเสียไม่ว่าจะแพ้หรือชนะยังไงก็รู้สึกแย่ไม่ต่างกันเลยนะคะ Wheel of Fortune หมายถึงพลังงานของการขับเคลื่อน การเปลี่ยนแปลงค่ะ เปลี่ยนแปลงในความคิดก็ได้ที่เราตัดสินใจแล้วเราแบบตกผลึกแล้วอย่างเงี้ยค่ะ กับบทเรียนที่ผ่านมานะคะ หรือไม่ก็ความสัมพันธ์อาจจะเคยไปไปกลับๆแล้ว แต่ไปทีไรก็เสียใจทุกทีนะคะ เรื่องราวต่างๆนะคะ เหงาเหมือนเดิมนะคะ ช่วงนี้น่าจะมีการริเริ่มการ ก่อร่างสร้างตัว การเริ่มต้นใหม่หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง และมีโอกาสที่คนเก่าๆจะหวนกลับมาได้ด้วย คุณจะได้รับข่าวคราวเหล่านั้นนะคะ คนที่เราอาจจะ พ่ายแพ้ต่อเขา วันนี้เขาอาจจะรู้ใจของตัวเองแล้วว่า สิ่งที่ดีที่สุด คนที่ดีที่สุด เวลาที่เราเหน็บหนาวไปด้วยกันเนี่ย และไม่ทิ้งกันเนี่ย ก็คือคุณค่ะ ถ้าเราไม่วิ่งตามเขา เขาก็วิ่งตามเรา มีโอกาสเป็นรักทางไกลคนต่างชาติได้ด้วย หรือบางท่านนะคะ ออกมาจากสถานการณ์ที่รู้สึกว่า ไม่แน่ไม่นอน รู้สึกว่าให้โอกาสแล้วก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรดีขึ้น กลับมารักตัวเองดีกว่า เป็นช่วงเวลาของการตัดสินใจอะค่ะ Judgment พร้อมกับ Wheel of Fortune หมายถึงการเคยให้โอกาสแล้วนะคะ Judgment หมายถึงการตัดสินชะตากรรมว่า จะเห็นได้ว่าเทวดาเป่าแตรให้คนที่ตายแล้วฟื้นขึ้นมาใหม่ หมายถึงการรื้อฟื้น ถ้าใครที่คลาคาซังมีความสัมพันธ์ไม่ได้ชัดเจน แล้วก็อดทนกล้ำกลืนมานานแล้ว แม่หมอรู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้อง หมายถึง ถึงเวลาที่เราจะต้องปลดปล่อยตัวเองแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปตามทางของตัวเองนั่นเองนะคะ การผจญภัยใหม่ๆได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนั่นเองนะ แต่ถ้าหากว่าความสัมพันธ์ที่ ที่เราเคยจบกันไปแล้ว มีโอกาสที่เขาคนนั้นหวนกลับมาแล้วเริ่มต้นใหม่ดีกว่าเดิม แต่ถ้าใครที่ไม่ได้มีใครเลย เป็นช่วงเวลาของการตัดสินชะตากรรมที่คนที่เข้ามาในช่วงนี้ค่ะ เขาคือเนื้อคู่ของคุณนั่นเองนะคะ หรือว่าบางอย่างถูกตัดสิน การที่ไม่ทำอะไรแล้วเราอาจจะตัดสินใจที่จะทำสิ่งนั้นสิ่งโน้นสิ่งนี้ หรือว่าการรอผลสอบ รอคอยคำตอบ รอคอยการกลับมาแบบนี้ได้ด้วยค่ะ ก็เป็นการรื้อฟื้นสิ่งเก่าๆให้เริ่มต้นใหม่นั่นเอง หรือว่าการไปเริ่มต้นกับอะไรบางอย่างที่ชะตาเป็นผู้กำหนด มนุษย์ไม่ได้กำหนดนะคะ อันนี้อยู่เหนือความควบคุมจริงๆ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ แต่ว่าการกระทำคือมนุษย์เป็นผู้กระทำนั่นเองนะคะ คนที่ราศีเมถุนรักและคิดถึงคะ คุณเป็นอย่างไรบ้างคะก็น่าจะยังเป็นโสดอยู่นะคะ มีคนรักก็เหมือนไม่มี ที่ผ่านมาเราอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันก็ได้นะคะ เป็นพลังงานของถ้าคนที่แต่งงานกันก็อาจจะเหมือนพ่อม่ายแม่ม่ายเลยก็ได้นะ หรือไม่เขาก็ครองโสดอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เลือกมากเลือกเยอะไม่ใช่ใครก็ได้อย่างนี้นะคะ มีพร้อมหมดทุกอย่าง แต่รู้สึกว่าขาดอะไรเป็นหนึ่งอย่างค่ะ เก้าเหรียญก็ยังไม่ถึงสิบอะนะคะ ถ้ามีเติมเต็มเป็นสิบก็ทุกอย่างก็สมบูรณ์แบบนั่นเองค่ะ ความสุขในชีวิตของเขา มีโอกาสเป็นรักต่างวัยรักทางไกลนะคะ และอีกในหนึ่งยังหมายถึงคนที่เลือกมากเลือกเยอะแต่งงานช้าหรือว่ารักเพศเดียวกันได้ด้วยนะคะ ศีล ศีลไม่เสมอกันอะไรประมาณนี้ค่ะ ความรักที่มีอุปสรรคนะคะ เดวิล ความแตกต่างที่แตกต่างกันมากๆ ความฝันและจินตนาการมากมายไปหมดเลย ไม่ได้คุยกันก็จริงอะค่ะ แต่ความหวังก็ยังคงหวังว่าจะมีการกลับมาแล้วก็มาคืนดีมาพูดมาคุยกันนั่นเองนะคะ คุณยังเป็นคนพิเศษที่เขายังอยากจะรออยู่อะค่ะ ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้สามารถสลับกันได้นะคะ เขาเครียดอะค่ะ คิดถึงอดีตเก่าๆ ช่วงเวลาดีๆร่วมกัน อยากพบอยากเจอ แล้วก็คิดว่าคุณจะเข้ามาเซอร์ไพรส์เขาอะค่ะปักหลังของเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปคะ ไพ่ช่วยบอกหน่อยนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ ตัดกันไม่ขาดนะคะ เดวิลนะ แต่ว่าความรักที่มีอุปสรรคอะค่ะ ปัญหาคลี่คลาย การกลับมานับหนึ่งเริ่มต้นใหม่ คนเก่าๆจะหวนกลับมาค่ะ จะมีการส่งข้อความมาอย่างไวเลยนะคะ แต่ความรักก็ยังแบบคาราคาซังเหมือนเดิมนั่นเองนะ ถ้าเรื่องราวสลับกันก็อาจจะเป็นการที่เราไปหึงไปหวงเขา เรื่องราวที่มันจบลงไปแล้ว แล้วมีคนใหม่ๆก้าวเข้ามาในความสัมพันธ์ ไม่ว่า เอ่อ เรื่องราวจะเป็นยังไงก็ตาม แม่หมอรู้สึกว่าความผูกพันครั้งนี้มันยังไม่จบอะค่ะ คนที่ไม่คาดคิดเขาจะส่งข้อความกลับมานั่นเองนะคะ แล้วไงคะ ความเปลี่ยนแปลงที่มีความอึดอัด ถ้าไม่กลับมาเป็นตัวเป็นๆก็อาจจะเป็นเรื่องราวข่าวสารของอีกฝั่งหนึ่งแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ แต่อย่างน้อยมันเป็นการที่การได้รับข่าวข่าวเอ่อข่าวคราวข่าวสาร ข้อความและการกลับมาเนี่ย เป็นเอ่อโชคชะตาที่เราจะได้รับการตัดสินนะคะ เราจะได้รู้ใจของตัวเอง ได้รู้เส้นทางของตัวเองนั่นเองนะ ขอข้อความจากคนรักของเมถุนหน่อยนะคะ มีคนวางแผนการที่จะส่งข้อความกลับมาเพื่อขอโอกาสนะคะ ตอนนี้เขากำลังวางแผนอยู่อะค่ะ เขารอคอยโอกาส รอคอยความหวังและการเริ่มต้นใหม่การกลับมาคืนดีกันนะคะ ราศีเมถุนมีอะไรอยากจะบอกคนรักคะ คุณไม่รู้ คุณก็คิดถึงเขา ลังเลสับสน แล้วก็อยาก อยากกลับไปคืนดีกับเขาเหมือนกัน อยากเริ่มต้นใหม่แต่กลัวเขาจะมีคนอื่นหรือเปล่า เขาไม่ได้มีใครแม่หมอบอกเลยนะคะ ไม่ได้มีใคร มีโอกาสกลับมาคืนดีกันนะคะ เรารอคอยกันกลับมาแล้วเริ่มต้นใหม่จริงๆด้วยนะคะ เพราะเราเป็นคู่กัน คู่กัน คู่กรรม มีกรรมมาก่อนแล้วเป็นคู่กันนะคะ ขอไพ่แนะนำให้กับเมถุนหน่อยนะคะ เซน พลังงานของ ความใจดีความเมตตา การให้อภัย ถึงเวลาที่คุณจะต้องดึงศักยภาพของตัวเองที่สวยงามของตัวเองออกมาค่ะ คุณเป็นคนที่มีความภาคภูมิใจในตัวเองมากๆเลย เข้มแข็ง strong นะคะ พยายามเข้าใจกับปัญหา ไม่ใช่นั่งอยู่เฉยๆ แล้วก็ทำให้มันโตขึ้น โดยที่เราไม่ทำอะไร ออกมาจากปัญหาแก้ไขปัญหา แล้วก็เติบโตไปกับมันนะคะ เรียนรู้ไปกับมัน ไพ่บอกว่า ลองเปลี่ยนมุมมองของตัวเองดูบ้างนะคะ เปลี่ยนมุมมองก็คือการแหงคล้ายๆแฮงแมนแหงตัวเองอะนะ เป็นการปรับสมดุลให้กับตัวเองอะค่ะ ลงมือทำ take action อย่าโฮตัวเองไว้กับ ความรู้สึกแย่ๆ แล้วก็เรารู้สึกว่าหดหู่ไม่ทำอะไรเงี้ยค่ะ ถึงเวลาแล้วคือเราน่าจะชินกับความรู้สึกเหล่านี้แล้วแหละ เลือกเส้นทางของตัวเองได้แล้ว ถามใจของตัวเองให้ดีๆนะคะ แม่หมอรู้สึกว่า ไพ่บอกว่ารักแท้กำลังจะมาเยือนคุณนั่นเองนะคะ ก็เหมือนที่แม่หมอบอกใครที่เข้ามาในช่วงนี้ คนนั้นก็คือรักแท้ที่จะอยู่กับคุณไปอีกนานเลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับคุณค่ะ ทีนี้มาดูสำหรับคนโสดกันบ้างนะคะ คุณเป็นอย่างไรบ้างคะคนโสด คนโสดเมถุนนะคะ คุณเป็นยังไงบ้างคะ คนโสดค่อนข้างที่จะ งงสับสน ตัดสินใจไม่ได้ ยอมรับความจริงไม่ได้แบบนี้ได้ด้วยนะคะ คุณยังอยู่กับความจริงไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องยอมรับความจริงนะ จะได้ไม่สับสนนะคะ คนโสดอยากมีใครสักคน แต่ไม่ใช่ใครก็ได้ จัสติกขึ้นมาต้องการรักแท้ คนที่เข้าใจพูดคุยกันแล้วรู้เรื่อง คนที่ศีลเสมอกัน คนที่เก่งเหมือนกัน มีอะไรเหมือนเหมือนกัน แล้วก็คนที่เขาแบบ คือไม่กิงกองอ่ะ คือแบบ <laughs> ต้องมีฐานะที่ดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่หมอรู้สึกว่า โปรไฟล์และคนที่คุณใฝ่ฝันและต้องการ ไม่ว่านานแค่ไหนอะค่ะ คุณก็อยากจะรอแค่คนคนนี้คนเดียวเท่านั้น บางท่านที่ผ่านมาอาจจะเป็นรักทางไกลรักทางเลือกนะคะ การเจอกันด้วยความบังเอิญ ไพ่ช่วยบอกหน่อยค่ะว่าแล้วในปักหลังของเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ราศีเมถุนจะได้เริ่มต้นรักใหม่ไหมคะ จะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหมคะ คุณเป็นคนที่เพียบพร้อมทุกอย่างมีเสน่ห์มีออร่า ช่วงนี้กินดีอยู่ดีน้ำหนักขึ้นได้ด้วยนะคะ เก็บความรู้สึกเก่ง คุณยังยึดติดอยู่กับอดีตของตัวเองอยู่ การพยายามที่จะปรับสมดุล คือเหงามากกว่าเหงานะ จริงๆแล้วอะ เก็บความรู้สึกไม่ได้บอกใคร แต่ภายนอกเหมือนทุกอย่างโอเค ทุกอย่างดูดีหมดเลยนะคะ เป็นช่วงเวลาของการสันโดษ การปลีกวิเวกก็ได้ คิดถึงแต่เอื้อมไม่ถึงไปไม่ถึงอย่างเงี้ยค่ะ หรือคิดแล้วไม่ลงมือทำ ค่อนข้างที่จะโลกส่วนตัวสูงด้วย แต่บอกเลยว่าถ้าเขาคนนั้นเป็นเนื้อคู่ของคุณยังไงก็ตาม เราจะมาพบมาเจอกัน มีโอกาสเป็นคนที่เดินทางไกล ก็ต่างถิ่นต่างแดนต่างชาตินะคะ ต่างประเทศได้ด้วยเนาะ มาจากการทำงานได้ด้วยค่ะการเจอด้วยความบังเอิญได้ด้วยนะคะ Wheel of Fortune ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะคะ หนึ่งวันหนึ่งปีของเราอะไม่มีอะไรคงที่และเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นเขากำลังจะมาพบมาเจอคุณนะคะ ภายในปีนี้ด้วยนะคะ มีโอกาสเป็นต่างชาติ แล้วคนเก่าๆที่หวนกลับมา ถ้าใครมีคนเก่านะมีโอกาสเข้ามาสองคนถึงสามคนก็ได้ให้คุณได้เลือกและตัดสินใจอะค่ะ มีเสน่ห์นะคะ แต่เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะปลีกวิเวกแล้วสับสนวุ่นวายในตัวเองไม่มั่นใจว่าจะเลือกใครดีแบบนี้ก็ได้ค่ะ ก็ราศีเมถุนนะคะ คนโสดมีเสน่ห์ค่ะ แต่ว่าความคิดที่ฟุ้งของคุณอาจจะจับต้องและหยิบจับใครไม่ได้เลยที่จะเข้ามาแล้วชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองมองหาความสัมพันธ์ที่ชัดเจนและมั่นคงนะคะ เปิดใจเรียนรู้คนใหม่ๆค่ะ ขอไพ่แนะนำให้กับราศีเมถุนหน่อยนะคะกำหนดนะคะ แพลนเป้าหมายในอนาคตของตัวเองค่ะ เท่าที่คุณจะทำได้ พยายามเข้าใจชีวิต อย่าตัดสินใครๆอะค่ะ แม้กระทั่งตัวเองนะคะ คนที่เข้ามานะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องทำงานหนัก และมีความสุขกับทุกๆอย่าง ในเอ่อ กิจการของคุณหรืออะไรก็ตามที่คุณกำลังทำอยู่ ใช้เวลาอยู่กับตัวเองกอดตัวเองนะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ในหลายๆอย่างอะค่ะ เรียนรู้จากผู้คนจากประสบการณ์ จากหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แล้วก็มีความสุขกับการเปลี่ยนแปลงในอาชีพหรือว่าหน้าที่การงานของคุณ ซึ่งไพ่ค่อนข้างที่จะ เป็นห่วงเรื่องของอนาคตของคุณมากกว่าเรื่องของความรัก แต่อย่าให้แบบอย่าไปตัดสินใครที่เข้ามาพยายามทำความเข้าใจทุกคนนะคะ แม้กระทั่งอดีตและตัวเองด้วย สุดท้ายแล้วค่ะ คุณจะหนีไม่พ้นเรื่องของความรัก แต่เลือกให้ได้ดีที่สุด เลือกงานที่ดีที่เหมาะกับเรา สิ่งดีๆก็จะตอบแทนคุณ เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเราเลือกคนที่ดีๆ ความรักที่ดีๆ ก็จะอยู่กับคุณอีกนานเลยเช่นเดียวกัน ความสำเร็จกำลังจะมาเยือนคุณ แต่ว่าอย่าเลือกผิดนะคะ อันดับแรกก็ต้องเข้าใจชีวิตก่อน แล้วก็แพลนอนาคตในสิ่งที่เราต้องการ ไม่ว่าจะเรื่องงานและคนรัก ต้องการแบบไหน พาตัวเองไปแบบนั้นนะคะ แล้วความสุข จงมีความสุขระหว่างทางอยู่แล้วแหละ แล้วสุดท้ายแล้วอะค่ะ สิ่งดีๆที่เราเลือก เราก็จะได้รับแต่สิ่งดีๆนั่นเองนะ ก็เป็นกำลังใจให้กับราศีเมถุน ทั้งสถานะโสดแล้วก็ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ